มากินกันเลยจ้ามากินกันเลยจ้าร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองเปิดสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะจ้าจันทร์ถึงอาทิตย์จ้ามีที่นั่งกินจ้า ถ้าใครไม่สะดวกมานั่งกินจะสั่งไปกินที่บ้านก็ได้ค่ารถคิดตามระยะทางนะจ้า อืม โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาก็ได้ at leena gang at leena gang ไลน์มี at l e e n a dot G A N G at leena gang at leena gang จ่าไลน์ชื่อข่าวโหดนะจ๊ะโทรมาสั่งเลย มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยจั๊บหมูกรอบก๋วยจั๊บยวนแล้วก็เกี๊ยวน้ำหมูแดงเย็นตาโฟ นะคะแล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่นนะคะ โกโก้ปั่นชาปั่นกาแฟปั่นโอวัลตินปั่นอิตาเลียนโซดาปั่นสตรอเบอรี่ปั่นกีวีปั่นบลูเบอรี่ปั่นลิ้นจี่ปั่น แล้วก็มี น้ำมะพร้าวปั่น องุ่นปั่นทับทิมปั่นมาได้เลยค่ะมาได้เลยนะคะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอันนี้ค่ะ เนี่ยอันนี้แห่เกิลแห่เกิลแห่เกิลชุดละร้อยห้าสิบบาทชุดละร้อยห้าสิบบาท มิกกี้ก๊อฟมากินเลยลูกรักมาเลยมิกกี้ก๊อฟแม่ป้อนแม่ป้อน อันนี้จ้ะอ้ำอ้ำอ้ำ นี่จ้ะ อืม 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 อร่อยมาก อืมเจสามบอกว่าเดินใกล้ถึงร้านแม่แล้วค่ะเดี๋ยวจะแวะอุดหนุนขอบคุณมากนะคะ ร้านแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสอง บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสอง จนตึกแถวหนึ่งคูหาชื่อร้านแคนนาบิส มีที่นั่งกินเปิดสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็น จันทร์ถึงอาทิตย์ ก๋วยเตี๋ยวหมูห้าสิบบาทก๋วยเตี๋ยวไก่ห้าสิบบาทเกี๊ยวน้ำหมูแดงห้าสิบบาทเย็นตาโฟห้าสิบบาทก๋วยจั๊บหมูกรอบหกสิบ อ่าก๋วยจั๊บยวนหกสิบก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ็ดสิบ แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่น โกโก้ปั่นกาแฟปั่นชาปั่นโอวัลตินปั่นอิตาเลียนโซดาปั่น แล้วก็สตรอเบอรี่กีวี มะพร้าวมัม องุ่นทับทิมบลูเบอรี่ลิ้นจี่ปั่น แก้วสิบหกออนซ์สี่สิบบาทสามสิบสองออนซ์หกสิบบาทแต่ลิ้นจี่เนี่ย สามสิบสองออนซ์สองร้อยเพราะว่าเพียวๆไม่ได้ใส่อะไรเลยเป็นลิ้นจี่มรกตแพงมากลูกหนึ่งตั้งห้าสิบบาทเข้าใจยัง แก้วเนี่ยต้องใช้ตั้งถึงสามลูกเพราะฉะนั้นเราต้องขายสองร้อยไม่งั้นเราเจ๊งเราไม่มีขาดทุนแต่ถ้าสิบหกออนซ์เนี่ยร้อยห้าสิบบาท อืม มากินได้เลยโทรมาสั่งก็ได้ถ้าขี้เกียจมาค่ารถคิดตามระยะทางโทรศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์ ไลน์มาสั่งก็ได้ at leena gang at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g at leena gang ไลน์ชื่อข่าวโหดโทรมาสั่งเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง